เอา 1 ช้อน ผงชูรส 1 ช้อนชา น้ำเชื่อม 2 ช้อนแกง 2 ช้อนหัวโต ลูกโดด พริกป่น น้ำปลาช้อนครึ่ง หอมแดง กุ้งแห้ง ต้นหอมนิดนึง พวกไอ้ถั่วทอด แล้วก็มะม่วง ยำเลย เบิ่งแล้วบ่เป็นตาส้ม ใส่บักนาวไปอีก ได้กิน ใส่ถ้วยเลย นี่แหละ ใส่ถ้วย เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอาไอ้ถั่วทอดโรย โรยหน้า หลังจากนั้นเราไปนี่กัน ไปทอดปลาดุกกัน เอาเช็คน้ำมันเบิ่ง ปลาดุกนี่ผมใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังไปประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนเลยหัวโตหรือว่า 2 ช้อนแกงเฮานี่แหละ ใส่น้ำมันไปเพื่อให้มันประสานกับไอ้เกล็ดขนมปัง เวลาทอดออกมามันจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน อ่ะ น้ำมันได้แล้วลงเลย ที่สำคัญคือตอนเอาขึ้นนี่เฮาอย่าปิดไฟเลยครับ เฮาคงความร้อนไว้ ถ้าบ่ซั้นปลาดุกมันสิอมน้ำมัน เอาเบิ่งนี่มันสีน้ำตาลแล้วก็เอาขึ้นได้เลย ปิดไฟ มา โอเคครับ เดี๋ยวเอาถั่วลิสงมาโรยแล้วก็เสิร์ฟเลย กินกับยำมะม่วงแซ่บๆ